อาจารย์ครับอาจารย์ใส่เสื้อลายดอกมาแบบ สงกรานต์เลยเหรอครับอาจารย์
ผมเนี่ยเห็น ที่พรรคเพื่อไทยเขาไปรดน้ำคุณทักษิณ
เขารดน้ำท่าไหนนอนแบบมือหรือ
เขานั่งพนมมือ
อ๋อผมก็นึกว่านอนให้คนรดนำ
ยังไม่ได้มัด้ตาสังแต่นั่งพนมมือ
อ่ะไม่ได้นอนให้รดน้ำนะ
อ่าแล้วก็วางอยู่บนขันแล้วก็จะมีเครื่องประดับทั้งหลาย
ครับ
บังเอิญเนี่ยผมเห็นคุณอัญชลีเขาวิเคราะห์อุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีไปรดน้ำดำหัวให้คุณทักษิณที่พรรคเพื่อไทยปกติคนที่รับน้ำเนี่ยเขาจะต้องแบมือ
อืม
เขาไม่ได้นั่งไหว้อย่างนี้แต่ทักษิณนั่งอย่างนี้
ครับ
ในแถวที่เดินมาเนี่ย แพทองธารในฐานะนายกรัฐมนตรีมาเป็นคนแรกแล้วก็มาภูมิธรรมแล้วก็มาบรรดา
ครับ
บรรดารัฐมนตรีหรือคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยทั้งหลายอัญชลีเขาวิเคราะห์ต่อว่าในโต๊ะทั้งหลายที่ตั้งเนี่ยมันดูเหมือนกับว่า
กิกี้ ครับ
ไม่ได้ตั้งใจให้มันสอดคล้องกับวัฒนธรรมของไทย เพราะมันรีบเร่งเหลือเกิน ขนาดที่โต๊ะที่วางก็ดีเก้าอี้ที่นั่งก็ดี หรือพานที่ใส่ขันก็เป็นขันเงินประเภทที่เป็นอลูมิเนียมที่เขาเอาไปเจาะไปตีให้มันนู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 นนะมันเหมือนไปซื้อที่เทสโก้ก็ได้ที่
ไม่มีความประณีต
โลตัสก็ได้มันไม่มีความปราณีตถ้าจะให้เป็นระดับที่นายกรัฐมนตรีมารดน้ำผู้ใหญ่เนี่ย มันต้องปราณีตกว่านี้
อืม
น่าจะเป็นขันทองเหลือง
ไปยืมวัดตรงข้ามมันเองได้เลย
เออแต่ว่าเนี่ยมันดูเหมือนกับไม่ได้ตั้งใจจริง แล้วขณะเดียวกันถ้าคุณดูรูปนะคุณอัญชลีบอกว่าเก้าอี้ที่นั่งเนี่ย กับโต๊ะเนี่ย ขาเนี่ยมันแทนที่จะสอดเข้าไปใต้โต๊ะจะได้นั่งสบาย ก็กลายเป็นโต๊ะ
โต๊ะทึบเหรออาจารย์
โต๊ะที่มันขาสอดไม่ได้แล้วกันแต่ผมเนี่ยอยากจะชี้ให้เห็น
อ่า
setting อีกมุมหนึ่ง มันเป็น setting ที่ พอหลังจาก อุ๊งอิ๊งไปรดน้ำให้พ่อ เรียบร้อย ผมคิดว่า setting เนี่ยร้ายนะคนที่จัด หนึ่งจัดอยู่ที่สูงกว่า อยู่บน ห้องประชุมที่มียกพื้นสูง และมี step ที่จะต้องทำให้คนเนี่ย เวลาจะลดเนี่ยต้องคุกเข่า เพราะฉะนั้นหลังจากอุ๊งอิ๊งเนี่ยคนภูมิธรรมเนี่ยคุกเข่าทุกคนก็คุกเข่าบางคนเข่าก็ไม่ดีก็ยักแย่ยักยันก็คุกเข่าผมกลับคิดมองตรงข้ามกับคุณอัญชลีผมว่าคนจัดเนี่ยร้ายมากเลยจัดยกขึ้นสูงดูสง่า แต่ว่าเห็นด้วยว่าไอ้เครื่องใช้เนี่ยมันมันลวกๆไปหน่อยมันไม่มันไม่เนียบ
อ่า ไม่ไม่ประณีตนะ
ไม่ปราณีตที่ไม่สะท้อนวัฒนธรรมของไทยโดยเฉพาะในระดับนี้
ครับ
แต่การที่ให้คุกเข่าเนี่ยโอ้ผมว่าร้ายนะ
อาจารย์ว่ามันเหมือนกับการจัดยุทธศาสตร์เนี่ยมันทำให้เหมือนทุกคนต้องเข้ามาคารวะ
คุณดูเวทีคุณก็จะเห็นว่าทำไมต้องคุกเข่า